สวัสดีครับทุกคนนะขอเอาแมสออกก่อนนะครับโอเคฮะออกไปช้อปปิ้งนะฮะซื้อของเข้าบ้านมานิดหน่อยนะครับผมเนี่ยขนมนะฮะมีขนมปัง มีน้ำผลไม้ด้วยนะฮะแล้วก็ในช่วงที่อะไรอะไรแย่ๆแบบนี้ก็มีนี่แหละครับผมนี่อย่าบอกว่าขายของนะใช่ครับในวันที่แย่ๆแบบนี้ก็มีกาแฟเนี่ยนะครับที่ยังดีอยู่นั่นเองนะครับก็คือ Celebration Blend นะครับผมเป็นการร่วมงานกันนะฮะระหว่างทาง Bluekoff และก็ทาง Top Market นะฮะทำ Blend สุดพิเศษครับที่ครบรอบ 25 ปี Top Market นั่นเองนะครับผมจัดจำหน่ายเพียงแค่ที่ Central Food Hall นะฮะ Top Market แล้วก็พวก Top Super Store ทั่วไปเท่านั้นนะครับผมที่หน้าร้านไม่มีขายนะจ๊ะเป็นกาแฟสดที่ยังไม่บดนะฮะและราคาไม่แพงนะครับ250 กรัมนะฮะ165 บาทนะครับมาพูดถึงความพิเศษของเจ้า Celebration Blend กันบ้างดีกว่ามา Celebration Blend นะฮะครบรอบ 25 ปีของทาง Top Supermarket นี้นะครับผมก็เป็นกาแฟที่มาจาก 2 process ด้วยกันครับ มีทั้ง Wash Process แล้วก็ Honey Process นะฮะมา blend รวมกัน แล้วก็คั่วในระดับ Medium to Dark ฮะทำให้ไม่ว่าเราจะใช้เครื่องชงอุปกรณ์ชงแบบไหนก็สามารถทำได้นะฮะตั้งแต่ฟิลเตอร์ไปจนถึงเครื่องชงกาแฟเลยก็สามารถทำได้นั่นเองครับซึ่งแหล่งปลูกนะฮะก็มาจากแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับผมน่ามาดู testing note กันบ้างดีกว่าก่อนจะทำชิมกันนะฮะ testing note ของเขาคือ nutty caramel chocolate smooth body and well balance นั่นเองก็จะเป็นสายที่เป็นแบบกลมๆกินง่ายนะครับผมก็เหมาะที่จะนำไป mix เมนูเครื่องดื่มต่างๆต่อไปแล้วก็ที่มันสามารถหาซื้อได้ง่ายแบบนี้นะครับผมเราก็มาชงวิธีแบบง่ายๆชิลๆกันดีกว่านั่นก็คือ French press นี่แหละครับ Celebration Blend ตัวนี้นะครับ ร้อนๆแบบนี้ชงเป็นเมนูเย็นดีกว่า ว้าว บดมาแล้วกลิ่นดีแต่ทีเดียวนะฮะแล้วก็สำหรับในการทำ French press นะฮะก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่คุณมีไอ้เจ้า French press เนี่ยนะฮะแค่นี้ครับทำได้ <laughs> จะบอกทำไม เราใช้น้ำเปล่า 150 ml นะครับปึ๊บโอเคแช่สกัดไว้สัก 2 นาทีนะฮะผมทำการคนนิดหน่อยให้เขาทั่วถึงกันนิดนึง แค่นี้ฮะครบ 2 นาทีแล้วกรองออกจบเลย French press ง่ายมากๆฮะ ปึ๊บ ลองชิมหน่อย โอเครู้แล้ว ถ้าจะไปทำเป็นเบสเย็นเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มอะไรดีมา ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นเครื่องดื่มเย็นนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับผมดับวันอากาศร้อนๆแบบนี้สักหน่อยหนึ่งนะฮะก็เป็นเมนู basic ทั่วๆไปนะฮะสำหรับคนที่อยากจะทานอะไรสดชื่นสดชื่น นั่นก็คือนำตัวกาแฟมาผสมกับน้ำส้มนั่นเองนะครับ อาจจะดูแบบ ธรรมดาจังเลยทอมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นตัวช่วยได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะวิตามินซีของน้ำส้มนะฮะความสดชื่นต่างๆนะครับผมสร้างภูมิต้านทานให้กับช่วงนี้ด้วยนั่นเอง และนะฮะเรายังมีส่วนผสมลับนะครับผมนะใช้ช้อนในงานนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาทำให้กาแฟเย็นก่อนเทลงไปเลยหกแน่เลยเนี่ย ฮึบ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ body ค่อนข้างหนาได้ทีเดียว นี่ผมใช้น้ำส้มสัก100 ml นะครับผมเทลงไปเลยแล้วกันฮะโอเคครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับ <laughs> กาแฟส้ม ก็โอเคครับผมแต่มันยังมีความเปรี้ยวของน้ำส้มนะฮะแล้วก็ body ของกาแฟที่แบบมันยังไม่เข้ากันดีสักเท่าไหร่นะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาบอก item สูตรพิเศษของเรานะฮะก็คือนี่ครับผมน้ำผึ้งหรือไม่ไม่ใช่นะครับผมเป็นไซรัปวานิลาที่ทำเองนะครับผม ก็ทำไม่ยากนะฮะเปิดวิธีในเน็ตเยอะแยะเต็มไปหมดเราก็จะมาใส่ตัวไซรัปวานิลา homemade ตัวนี้ลงไปในเครื่องดื่มนี้กันนะครับผมก็ถ้าใส่ลงไปนะฮะผมว่าเราใช้แค่สัก 2 ช้อนเล็กๆ2ช้อนชาก็พอนะฮะวันนี้ผมทำไว้ค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวนะฮะ ถามว่าทำไมไม่ใส่ตอนที่กาแฟยังร้อนอยู่นะครับผม ก็เพราะว่าลืมฮะ โอเคเรียบร้อยกำลังดีเลยทีเดียว แม่ ตกแต่งด้วยส้มแล้วดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ <laughs> สำหรับเมนูนี้นะครับผมก็เป็นเมนู basic ทั่วไปนะฮะสามารถทำกินได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ลองหาไซรัปที่คุณชื่นชอบนะครับผมเอาที่มัน match กับตัวกาแฟนะอย่าง Celebration Blend เนี้ยมี nutty มีคาราเมลมีช็อกโกแลตนะครับผมเนี่ยลองเอาตัวไซรัป3แบบนี้หรือจะใช้เป็นวานิลาอย่างผมก็ได้นะครับลงมาผสมลงไปนิดหนึ่งฮะเพื่อให้เป็นตัวเชื่อมระหว่างกลางเครื่องดื่มของเราจะมีรสชาติที่ละมุนขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับ Celebration Blend นั้นนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมตาม Central Food Hall Top Market ทุกสาขาเลยนั่นเองนะครับผมราคา165 บาทได้250 กรัมมาหน้าร้าน Bluekoff ไม่มีขายนะจ๊ะขายที่ Tops แล้วก็ Central Food Hall อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมไปลองชิมกันอร่อยดีนะครับเหมาะกับการทำทานทุกวันที่บ้านได้นะครับผมสำหรับรสชาติตัวนี้นะฮะเอาละฮะสำหรับวันละDrinkวันนี้ไม่ได้เปิดรายการเลยนี่หว่าลืม <laughs> มาถึงก็เข้าขายของเลยนะครับใครนะฮะลองเอา Celebration Blend ตัวนี้นะครับไปชงเป็นเมนูอะไรมานะครับลองคอมเมนต์นะฮะลองแชร์กันมาให้ดูได้ว่าคุณเอาไปชงเป็นเมนูแบบไหนแล้วอร่อยเผื่อจะได้เอามาลองชิมกันนะครับผมเอาละฮะสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ